อ่ะวันนี้เจ๊ดำนำพามาที่สนามบอล เพื่อจะมาพูดคุยกับ เพื่อจะมาพูดคุยกับบรรดานักฟุตบอลของศาลาธรรมศพลีกของเราเกี่ยวกับเรื่องเกมแดงเดือดสกอร์เท่าไหร่จบยังไงเดี๋ยวถามไปเลยทีละคนแล้วเขาให้ใครเป็นผู้ชนะแจ๊บสปอร์ตให้ดีหกเก้าสวัสดีคุณแจ๊บจ้ะ
ครับ
ถ่ายในถ่ายแดงเดือด ลิเวอร์พูลกับแมนยู
ลิเวอร์พูลชนะแหละ
เท่าไหร่
สามศูนย์
สามศูนย์
แต่ผมแอบนะกลัวนะเพราะว่าแบบทุกอย่างมันมาดีเกินไปอะเจ๊เข้าใจว่าแบบ
กลัว เออเออ
ทั้งลิเวอร์พูลดีทั้งแมนยูไม่ดีทั้งตัวเจ็บ
ห่วยเออ
ทุกอย่างอะ
เออแต่เชื่อเจ๊ไหมไม่ต้องกลัวทรงมันไม่ได้เลยอ่ะคือ
เสมอเหมือนแพ้นะผมว่า
จริงชนะหนึ่งศูนย์ยังยังดูแบบ
อืม
ยังแมนยูยังโอเคเลยว่าเออที่แพ้ไม่ลุยอ่ะเพราะว่าอย่าไปคิดว่ามันเหมือนแต่ก่อนนะที่แบบเฮ้ยมาแย่ๆแล้วมาเจอกันแล้วแบบเท่าเดิมแบบลืมผลงานไม่ได้แล้วยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ซาร่า ผมว่ายังไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่า
ยังนะ
ปกติเขาเปลี่ยนแปลงทุกสามเดือนป่ะแปรงสีฟันนะ
อ่าใช่เพราะว่าทันตแพทย์เขาแนะนำ
ผ่านแล้ว เปลี่ยนแปลงอะ เอ้า
คุยกับคนนี้หน่อย คนนี้ก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนรักเจ๊หนึ่งคนคุณอำนวยยารังสีตัวเทพฟุตบอล แดงเดือด
ผมว่านัดเนี้ยมันจะเป็นนัดที่กระตุ้นความเป็นนักสู้ของผีแดง เพราะว่า
อืม
จำได้ไหมว่านัดก่อนครับนัดที่ สิบเจ็ด ที่มูรินโญ่ที่แพ้ลิเวอร์พูลมูรินโญ่โดนปลด
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
นัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านักเตะรักเทนฮากขนาดไหน ถ้าเกิดว่าอยากให้เทนฮากอยู่นักเตะต้องสู้เพื่อเทนฮากแต่ผมคิดว่ามีนักเตะครึ่งทีมของแมนยูอยู่ข้างเทนฮากคิดว่า
อ่า อ่า
ไม่แพ้ลิเวอร์พูล
ไม่แพ้เหรอ
ไม่แพ้
สกอร์เท่าไหร่
สกอร์สกอร์ผมว่าถ้าเต็มที่ผมให้เสมอ
เสมอ
เสมอในบ้านลิเวอร์พูลสองสอง
อ่า สองสองนะแปลว่ายูไนเต็ดก็จะรอดพ้นความกดดันไปได้อีกหนึ่งนัด
ใช่
เพราะเสมอเหมือนชนะต่อชั่วโมงนี้นะ
พอเสมอเหมือนชนะใช่ใช่
ชั่วโมงนี้นะ
ไม่ปลดไม่ไม่ปลดแน่เลยนะลิเวอร์พูล
เออ ไม่ปลดนะ
ใช่แต่ไปปลดนัดหน้า
โอ้ยไอ้หน่วยจะดีอยู่แล้วเจ้าหลวงพี่แฟนผีไร้ขนพี่อ้น
สวัสดี จ้าสวัสดีจ้า
The Voice อ่าแดงเดือดคุณกรพงศ์
จ้า ครับ
พูดไป
ครับผมก็ สี่ศูนย์นะอย่างต่ำ
แมนยูชนะ
แพ้
จริงปะเนี่ย
เอาตรงไหนไปเอาตรง
คุณคุณเอาเอาจริงๆเอาจริงนี่ตอนนี้รายการนี้สาระไม่เอาสัพยอก
อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเลยสภาพนี้จะไปเอาอะไรสู้กับลิเวอร์พูลถามจริง
อืม เออ เออ
ตัวเจ็บก็เยอะ อันนี้ไม่ได้อ้างนะ เพราะเยอะจริงๆ
เออ
สิบสอง
เออ
สิบสามคน
เออสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
บุกแพ้
บุกแพ้แน่นอน
แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมยูไนเต็ด
ก็ดูจากทรงแล้วก็อยู่ที่ทีมผู้บริหารแล้วล่ะอ่าถ้าเป็นผู้บริหารชุดเก่ายังไม่มีเซอร์จิมเข้ามาก็สงสัยปลดเหมือนเดิม
อืม อืม อ่า
แล้วคงไปหาดาบหน้า
อืม
มาเป็นชั่วคราว พอชั่วคราวคุมดีก็เซ็นถาวร
อ่าแล้วก็เละอีก
แล้วก็ประมาณปีครึ่งเกือบสองปีก็ไล่ออก
อ่า วนไปเรื่อย
ก็วนไปเรื่อย สักสามสิบปีแล้วค่อยว่ากันใหม่
ๆโอ้นานจังเลย
ทำไมล่ะ
โอเคนะแพ้สี่ศูนย์นะ
สี่ศูนย์สภาพจริงๆ
โอเคโอเคตามนี้นะ
ตามนี้เลย
โอเคโอเคขอบคุณมากพี่อ้นอ้าวที่ต่อไปมาอยู่กับดีเจคอบราพี่งูของเราสวัสดีจ้ะแมนยูลิเวอร์พูลแดงเดือดแมนยูไปเยือนลิเวอร์พูล ว่ามาสกอร์เท่าไหร่
อือหือพูดได้ฮะ
พูดได้เราแฟนเชลซีนี่
อ่าใช่ผมว่าขาด
อืม ขาดเลยเหรอเท่าไหร่ว่าไปพี่งู
ขาด แมนยูไม่น่ายิงได้เอาห้าศูนย์ รอดูนะทุกคนรอดูนะผมแม่นขนาดไหนใช่
จริงไหมเนี่ย ห้าศูนย์เลยนะ
ดีเจงูเห่าฟันธงฮะ
เออ
confirm นะฮะ
คุยกับหลายคนไปแล้วมาคุยกับนักฟุตบอลบ้างดีกว่าสวัสดีจ้ะมามาคุยกันด้วยหน่อยแดงเดือดน้องรัก ลิเวอร์พูลแมนยูว่าไป
ลิเวอร์พูลชนะสามศูนย์ครับ
สามศูนย์เลยอะแล้วถ้าเกิดลิเวอร์พูลชนะสามศูนย์แมนยูเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าพี่โอ๊คมองว่ามันจะปลดโค้ชไหมหรือว่าทู่ซีทนใช้ไปหรือไง
ถ้าแพ้แบบเละๆอย่างสามศูนย์เนี่ยผมว่าน่าปลด
มีโอกาสปลดใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีเลยนักเตะที่จะสู้เพื่อเทนฮากแบบอะไรเงี้ยซื้อใจลูกทีมไม่ได้เลยเหรอที่ผ่านมา
ยากแล้ว
ยากแล้วนะ
ยากแล้ว
เละแล้วนะสามศูนย์นะ
สามศูนย์
โอเคคุณโอ๊คกับกับดีไอคอนนะก็ติดตามเขาได้เออ
นะ
อีกหนึ่งเด็กปั้นของชาวเราศาลาธรรมศพลีกไอพี่มานี่นี่เด็กปั้นของศาลาธรรมศพลีกของเรา
เดี๋ยว
แดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูสกอร์เท่าไหร่น้อง
แมนยูห้าศูนย์
แมนยูชนะ
แพ้
วันหลังอ่ะมึงพูดคำว่าลิเวอร์พูลมาก่อนบอกแมนยูห้าศูนย์เนี่ยคนก็เลยคิดว่าชนะ แมนยูแพ้ศูนย์ห้า
อ๋อ ใช่
ไปเยือนแอนฟิลด์แพ้ยับเลย
ยับแน่
แล้วปลดไหมเทนฮาก
ผมว่ายัง
ยังเหรอ ยังนะ
ผมว่ายังเพราะว่าผมว่าสถิติถ้าบอร์ดอ่ะมันดูอ่ะ
เออ
มันมันดีไงถาสถิติ
อืม้อ๋ออ๋อโอเคถามคุณหมูหยองก่อน
ได้
คุณหมูหยองเอนา
ตาเอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจมส์สลิกนะก็ติดตามได้ที่เพจเจมส์สลิก
ครับผม
แดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูว่าไปน้อง
แมนยูแพ้ สี่ศูนย์ คืออันนี้ต้องบอกบอกตามตรงขนาดตัวที่มันครบนะ ซีซั่นก่อนอะเราดีๆด้วยนะ
เออ เออใช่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 
เรายังโดนเละเลย แล้วแมนยูซีซั่นเนี้ย หลายๆซีซั่นแหละ เวลามันโดนปุ๊บอะใจแม่งแป้วอะ
โดนแล้วมันยุบ
ยุบ
เออเร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้น
แล้วมันฟูไม่ขึ้นใช่แล้วใจภาษานักเตะ ภาษากายนักเตะคือไม่ได้ไม่เอา
ไม่เอาละเออจริง
เพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้ดูถูกนะ แต่ตามสภาพที่เราเห็น
อืม เราเราเชียร์ทีมนี้นะแต่ว่าเราต้องว่าไปตามความเป็นจริง
ใช่ อืมใช่ จะไปบอก เฮ้ย แมนยูชนะมัน
เออ
มันยากมาก
แพ้ศูนย์สี่นะ
ศูนย์สี่
แล้วปลดไหมเทนฮาก
ยัง
ยังนะ
ถ้ามีอีกสักแมตช์สองแมตช์อะต่อจากนี้ต่อจากลิเวอร์พูลนะแพ้ต่อเนื่องไป
อ่า เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดจากลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเจอวิลล่าแล้วก็เจอฟอเรสต์
สามแมตช์เนี้ย
<laughs>
ถ้าแพ้นะ แพ้ติดติดติดเจมว่าไป
เออเพราะว่าสามแมตช์นี้คือปิดท้ายของของปีนี้นะอ่าก็คือนัดสุดท้ายคือฟอเรสต์
ของปีนี้ อ๋อ
อืม
แมตช์ฟอเรสต์อาจจะช่วยยื้อ
อ่ะเดี๋ยวรอดู
อ่ะ อ่ะใช่
ตามนี้นะแพ้สี่ศูนย์นะ
ใช่จ้ะ สี่ศูนย์
โอเคฝากเจมส์สลิกด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคต่อไปคุณคุณน็อตคุณน็อตหน่อยคุณน็อตนี่ก็เป็นเอเย่นบุหรี่ไฟฟ้านะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
สวัสดีครับเจ๊
แดงเดือดน็อตตี้
โหผมก็ไม่อยากพูดหรอกก็เกรงใจเจ๊ด้วยนะแต่ว่า
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจกันเอง
ผมว่า น่าจะทำลายสถิติครับน่าจะเกินก็เกรงใจเจ๊ด้วยนะแต่ว่า
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจกันเอง
ผมว่าทำลายสถิติครับน่า น่าจะเกินน่าจะเกินเจ็ดแล้ว
จริงป่ะ
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอตายห่า
อืมนี่ยังไม่ไม่รวมแบบว่าทำเข้าโกตัวเองด้วยผมว่ามันก็มีสิทธิ์อยู่
โอ้มีมีสิทธิ์ใช่ไหม อ่ะแดงเดือดว่าไงน้อง
ถ้าเกิดกรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน
อ๋อออกแนวนอบน้อมเลยเหรอ
พวกพี่ๆเอาไว้
แนวมอบเลยเหรอ
ออกออกแนวมอบตัวแล้วนอบน้อมเลยเหรอ
เคยแบบว่าแอบแอบแอบแบบว่าแอบเอิด
อ่า
แอบแซะ
อ่า
แอบโม้ไปบ้าง
ใดๆก็แล้วแต่
คือจริงๆเนี่ย พวกผมเลิกปากดีไปนานแล้ว
อ่า
แต่อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะแบบแอบแหลมไปบ้าง
อ่า
ก็อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง
อย่ามาใช้คำว่าพวกผมใช้คำว่าคุณคนเดียว อย่าเอากูไปร่วมด้วยเออเอ้าสกอร์เท่าไหร่อ่ะเมีย
แมนยูแพ้ สี่ศูนย์ เพราะว่าผมมี สาม เหตุผลนะ คือ หนึ่ง
อืม
คือปกติแล้วเนี่ยแมนยูเจอลิเวอร์พูลถ้าเกิดแมนยูจะชนะได้เนี่ย character ต้องดี
อืม อ่าใช่
เรื่องของหัวจิตหัวใจ
คือฟอร์มเป็นไรไม่ไม่รู้แต่หัวจิตหัวใจภาษากายต้องดี
ใช่ ใช่แล้วก็อย่างที่
อ่า
สอง คือไม่ได้เล่นที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเล่นที่แอนฟิลด์ด้วย
อ่าแอนฟิลด์ด้วยใช่ใช่
แมนยูเนี่ยไม่ได้ยิงประตูที่แอนฟิลด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดชนะครั้งล่าสุดคือ
อืม
สองพันสิบหก แล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งคือนักเตะที่ยิงประตูลิเวอร์พูลเยอะสุดคือแรดฟอร์ด
ใช่อ่า
แรดฟอร์ดตอนนี้จากพวกเราไปแล้ว
เออก็เป็นสำรองไปแล้วแล้วก็เจ็บด้วย
อ่า ก็คือไปตามหาวันพีไปด้วยเออนั่นแหละ
เออ
ดังนั้นนะครับ กรรมใดใครก่อที่ข้าพเจ้าและเจ๊ดำ
ไม่อย่าคนเดียว
<laughs>
เอาเลยในนามของนายอาเมียนาย
ทัวร์ไม่ต้องมาลงกู
<laughs> นาย ชนะภัยแย้มญาติเลยคนเดียวไปเลย
ลืมลืมลืมผมไป เจอกันพี่น้องขอให้โชคดี
เออ โอเค อ่าก็กูคุยกับใครเนี่ย เออพี่ก้าจากฟุตบอลเชิ้ตคอมมูนิตี้ไทยแลนด์เฟสติวัล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เคยจำได้ที
ใช่ใช่ยาวหน่อย
อืม อะไรนะขออีกที
Football Shirt Community of Thailand
โอเคพี่ก้าแดงเดือดว่าไงจ๊ะลิเวอร์พูลแมนยู
นะครับ ผมขอมองในมุมกำลังเชียร์กำลังใจดีกว่า
อ่าเพราะเราตอนพี่ก้าเชียร์แมนยูใช่ไหม
เออ แมนแมนยู
อ่าว่าไปพี่จัดไป
ก็ต้องบอกบอกแบบนี้ว่าจริง ๆ แล้วทุกแดงเดือดเนี่ยมันสนุกตลอดแหละ มันมีความตื่นเต้นของมันอยู่แล้ว
อ่า อยู่ที่มันจะสนุกกี่ข้าง
ใช่ใช่แต่รู้สึกว่ากูเหมือนจะข้างเดียว คือคือถ้าผมผมมองในสองมุมได้ไหม
เอาเลยพี่
มุมแรกเนี่ย ถ้าครึ่งแรกศูนย์ศูนย์มีลุ้น
อืมโอเค
ถ้าครึ่งแรกศูนย์ศูนย์
อ่า
ถ้าโดนไวก็โชคดี ถ้าโดนถ้าโดนไวนี่โชคดีเลย
ถ้าโดนถ้าโดนไวโดนไวก็บ้านใครบ้านมัน
คือโดนไวนี่โชคดีเลย
เออแยกย้ายเลย
แยกย้ายแยกย้ายก็คือใช้คำว่าเหมือนปิดไฟนอนเลย
เออ โอเคประหยัดไฟอ่ะ
ประมาณนั้น อย่าให้โดนเยอะแล้วกันนะ
อ่า
ให้หวังหวังให้แบบรู้สึกสูสีหน่อย
อ่า
ห้าศูนย์ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
สกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
อย่ารอที่ครับผมว่าคิดว่าแมนยูอย่างน้อยยิงได้ลูก
ยังได้
ยิงได้ลูกหนึ่ง
แล้วจบยังไง
จบสามหนึ่ง
แพ้
แพ้สามหนึ่ง
โอเคยูไนเต็ดแพ้บุกไปแพ้หนึ่งสาม
แพ้หนึ่งสาม
อ่ะตามนี้นั่นคือแดงเดือดของพี่ก้านะ
ตามนี้ ไปเว้ย
โอเค โอ้โห สวัสดีพี่จาจากซ็อกเกอร์เกต
สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีครับผม
แดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูไนเต็ด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะ
จัดไปครับหนึ่งหนึ่ง
โอเคอ่ะก็ฝากด้วยเปิดประตูสู่โลกฟุตบอลนะ
ครับผม ครับผม
ซ็อกเกอร์เกต
ถูกต้องครับผม
มีหลายสาขาเลยก็ออนไลน์ก็ได้แล้วหรือจะไปหาพี่จาที่สาขาบางใหญ่ก็ได้
บางใหญ่ครับผมได้ครับ
บอกว่ามาจากเจ๊ดำเดี๋ยวเขาลดให้ สองเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องฮะสองเปอร์เซ็นต์
อ่าฝากด้วยนะฝากด้วยฝากด้วย
เอาครับ
นะที่เหลือก็เดี๋ยวก็เหมือนเดิมค่าคอมก็ส่งมาเหมือนเดิมใช่เหมือนเดิมเออพี่บุญไม่รู้หรอกเฮ้
ได้ครับ เดี๋ยวส่งให้เจ๊เหมือนเดิมบัญชีเดิม ครับผม
โอ้โหเฮ้ยตั้งแต่ถามมาไม่ยังไม่มีแมนยูชนะสักคนเลยว่ะคนนี้ดีกว่าเพื่อนรักของเจคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
อาร์เตอร์เคิลสวัสดีเพื่อนสวัสดีจานอาร์เตอร์เคิล
สวัสดีครับ ครับ
แดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูว่าไปเพื่อน
ผมว่าลิเวอร์พูลนะ อืม เพราะว่าด้วยเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ฟอร์มอ่ะมันแมนยูมันอืม
เออ อืมมันมันต่างกันเยอะมากจริงๆอันนี้อันนี้ในฐานะแฟนแมนยูนะ
ครับ ครับ
มองไม่เห็นรูชนะใช้คำนี้แล้วกันแต่ว่าแพ้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เออพี่ตาว่าเป็นไง
อืม ผมว่าก็
เละไหม
คือผมว่าไม่ไม่ถึงเละรอบนี้
เออเออ
เพราะว่าลิเวอร์พูลหลังๆเกมบุกก็นานๆทีมา ต้องโดนนำต้องโดนอะไร
อ่า อ๋อต้องต้องแบบมีมีความกดดันก่อน
ใช่ ผมว่ามันสองศูนย์
สองศูนย์นะ
สองสองศูนย์
ลิเวอร์พูลสองศูนย์
ครับ
โอเคตามนี้ทีมของเพื่อนเจ๊ดำเพื่อนที่จะสามก็คือทีมวิวา เอฟ ซี อ่ะสัมภาษณ์คุณตากจากเคครีมหน่อยแดงเดือดลิเวอร์พูลแมนยูโอ้โหว่าไป
นอนดีกว่า
สกอร์เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่
สามนั่นเบาๆนะ
เบาๆแล้วนะ
เบาๆนะ
โอ้โห ช่วงหลังแล้วคุณไปสะสมเสื้อยูไนเต็ดเยอะแยะไปหมดเลยช่วงหลังคุณให้ยูไนเต็ดแพ้ได้ไง
ผมว่าสาม เฮ้ย
ว่าไปตามความเป็นจริง
support เสมอแต่ว่ามันต้องยอมรับ
อ๋อ โอเคแล้วมี
ชั่วโมงชั่วโมงนี้ไม่อยากดูเลยพูดจริงตื่นมาดูผลดีกว่า
แล้วเมีย
ทุ่มหนึ่งยังไม่อยากดูเลย
เมียรู้ไหมว่าเราซื้อเสื้อบอลหมดเป็นแสนเนี่ยเมียรู้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ถึง
เท่าไหร่เก้าหมื่นเก้า
อืม
ของเก่าไม่
ไม่ถึง
เก้าหมื่นเก้า
ตัวละตัวละเจ็ดแปดร้อย
โอ้ โอเคตัวเจ็ดแปดร้อยนะเออเดี๋ยวกูจะโทรบอกไอ้คีนลูกมึงให้เอาให้เอาไปเข้าเครื่องซักผ้าปั่นให้เละเลย
เออตัวเจ็ดแปดร้อย
สามหนึ่งแล้วกันครับ
แพ้เหรอ
แพ้สิครับชั่วโมงนี้จะเอาอะไรไปชนะเขา
โอเค แพ้สามแพ้หนึ่งสามนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดแพ้จริงนี่เทนฮากอยู่หรือไปพี่กิตว่าไง
ผมว่าก็ยังอยู่นะ
อยู่นะ
อยู่ทนไป
ทนไปก่อนทนไปก่อนเออ
ทนได้ก็ทนไปใครจะเหนียวกัน
ใครใครจะหน้าด้านกว่ากันเออแฟนบอลบอบริหารนักเตะโค้ช
ใช่ ให้มันรู้ไป ดีมึง มึงอยู่นานๆกูได้เก็บตังค์เยอะๆค่อยไปดูทีเดียว
เพราะล่าสุดนี่หลายคนหลายทัวร์นะยกเลิกนะไม่ไปนะ
ใช่เพราะมึงอ่ะเพราะมึงคนเดียว
เจ๊เนี่ยคนหนึ่งแล้วไม่ไปที่ดูถ้าไปเกมนั้นคือไปเกมบอลมัดอะ
สบายเลย
แล้วคาบ้านโอ้แล้วบาเยิร์นเกมคาบ้านอีก
สบายเลยบอกตรงๆสบายมีความสุข
เอออ่ะหนึ่งสามนะพี่กิตนะอ่ะคุณโตโน่คุณโตโน่นี่ทำงานอยู่ที่โรงแรมเลยนะ
ครับผม
Sleep Lab Hostel ครับ อยู่ที่พญาไทครับ
พญาไทนะก็เป็นเป็นเขาเรียกเป็นโฮสเทลราคาประหยัด
นะครับประหยัดย่อมเยาวเลย
ย่อมเยา ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเข้ามาได้เลย
ไปได้เลย
walk in มาได้เลยครับ
อ่าที่ที่เพจเพจอะไรเพจ
เพจ Sleep Lab Hostel เลยครับ
อ่า Sleep Lab Hostel เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะ
เจ๊ดำใช้สองชั่วโมงได้ไหม
ฮะ อ๋อ
ไม่
อ๋อแวะแบบง่วงขับรถไม่ไหวแวะนอนก่อน
ไม่ไม่ใช่ที่สมรักไปใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อคนละจังหวัดคนละจังหวัด
อันนี้อันนี้พญาไทกิจ
อ๋อ
อันนั้นขอนแก่น
อ๋อ
เออ
เสมอสองสอง
สองสองนะเสมอสองสองนะเกมสนุก
เสมอสองสอง เกมสนุกแน่นอน
โอเคโอเคสนุกสนุกสองฝั่งนะไม่สนุกฝั่งเดียวนะ
ผมชอบมีแดงเดือด
เพราะช่วงหลังๆไม่สนุกฝั่งเดียว ทางทองเทพนำชัยที่ท่าน้ำนนท์หน่อยแดงเดือดคุณเสลิเวอร์พูลแมนยู
ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลครับ
เท่าไหร่
สองศูนย์แล้วกัน
ลิเวอร์พูลสองศูนย์นะ
สองศูนย์
เออลิเวอร์พูลสองศูนย์นะ
ดูมีความเป็นไปได้
อันนี้คุณจะแทงใช่ไหมที่คุณพูดแบบนี้
เดี๋ยวดูราคาก่อน
อ่าถามคุณอ้อยคุณอ้อยแห่งไฮเนเก้นคุณอยู่ไฮเนเก้นใช่ไหมตอนนี้
ครับ ครับ
อ่าก็ใครที่สนใจเรื่องเบียร์เรื่องบูธเรื่องเด็กเชียร์เบียร์ก็ติดต่อพี่อ้อยได้นะ
ได้
เออเออแล้วแล้วคุณเลิกดูดกัญชายังเนี่ย
โอเค เพิ่งดูดมาเนี่ย
เพิ่งดูดมานะผมถึงว่านะ
ตาหวานเลยเนี่ย
เนี่ยเจ๊ถึงว่านะกลิ่นแปลกๆนะตรงนี้เออกูว่าเป็นกลิ่นกัญชาดีแล้วเพราะกลิ่นปากไม่ไหว
เออ
เออลิเวอร์พูลแมนยูแดงเดือดพี่อ้อย
ขอให้หงชนะแค่หนึ่งศูนย์ก็พอ
เอาเบียดเบียด
เบียดเบียด
หนึ่งศูนย์นะ
ใช่เพราะมันยังมีความขลังของแดงเดือดอยู่
โอเค อันนี้คุณไม่ได้หลอนกัญชาอยู่นะคือพูดตามตามความเป็นจริง
ก็
มีหน่อยๆ
ครึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะโอเคเออโอเคหนึ่งศูนย์นะ เพื่อนมา
ว่าไงน้อง
จานสวัสดีจ้ะ
วันนี้ว่าวันนี้ วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้ครับ
นี่ตัวตึงอ่างทองไหมเนี่ย
ไปไปใครอ่ะใครอ่ะ
แดงเดือด
โอ้โห
แดงเดือดจาน
โอ้โหแดงเดือดมาเลยมาเลยแดงเดือดอ่ะ
อ๋อสิบบาทสิบบาทยี่สิบบาท
มามาขอขอกูขอกูรองเท้าพี่เอาได้สักตัวอ่ะ
เผาๆดูบ้างนะ TikTok เลิกเล่นได้แล้ว
โอเคโอเค
เออแดงเดือดจาน
แมนยูชนะสองศูนย์
จานรู้อ่ะนี่จานเป็นคนแรกเลยนะในการคุยมาเป็นสิบคนเนี่ยที่ให้แมนยูชนะ
แมนยูชนะสองศูนย์
สองศูนย์เลยเหรอ
สองศูนย์ครับคือบุกแล้วสวนสวนกลับสวนกลับแมนยูชนะเลย
อืม
ใช่ลิเวอร์พูลบุกเพลินไง
อ่า
ทีนี้แม็กไกวลงมาช่วยไงคือเล่นสิบสองคนไง
อ๋อ
เออ
คือทีแรกลงเป็นสิบเอ็ดแม็กไกวเจ็บอยู่แต่เห็นเพื่อนเพียงพล้ำ
ลงมาช่วยเลย
ลงมาช่วยเพื่อน
สิบสอง
สิบสองคน
ใช่
อืมอืมแล้วแล้วโก
โกเป็นสามคน
โกสามคนบายินดีฮีตันแล้วก็โอนาน่า
ใช่ ครบสามเลย
กองหลังวารานตกลงที่มีปัญหากับเทนฮากที่ไปข่วนหัวเขาว่าไงมั้ง
ได้เล่นแล้วตอนนี้หายหายแพ้หายละซื้อเฮลดอยไปยาใจกันใช่ไปทาหัวกันละ ใช่ก็จะหายดีกันแล้วตอนนี้
โอเคโอเค
ก็ตอนนี้เหลือแบ็คซ้ายก็เล่นแบ็คขวาเล่นสองตัว
อ่าดาโลวันบิท
วันบิท
อ่า
ก็คือเอาง่ายเลยตำแหน่งละคูณสองลงไป
ก็เป็นยี่สิบสองคน
ยี่สิบสองคนต่อสิบเอ็ดอ่ะคิดเราจะแพ้หรอ
ทีมเรา ก็จริงก็ถูก
เห็นไหมล่ะ
เออ
ชนะ
เออ
สองศูนย์
สองศูนย์นะทำงานช่องไหนเนี่ย
นาสปอร์ต
เอ็นอา
เจ้าของช่องก็เป็นประมาณนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเจ้าของช่องในถาม
ได้ได้
สองศูนย์นะ
สองศูนย์สองศูนย์พุทธวัสดิ์
แล้ว
แฟนผีเตรียมยิ้มได้เลย
แล้วจริงๆไอ้เอเอเอวูบอยน้ำหวานด้วย
เฮลูดอยเมื่อกี้นี้
เฮลูดอย
โอ้ย
โอ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราว
จะมาเข้ากล้องไปกุยอุ้ยอุ้ย พี่แต่จากบิ๊กซีแดงเดือดพี่แต่ว่าไป
ดูไปก็เศร้า
เฮ้ยผลการแข่งขันเป็นไงสกอร์เป็นไง
สาม
เสียงแผ่วจะเอาจริงๆนะ
สาม
สามศูนย์เหรอแพ้นะแมนยู
จะเหลือ
เออลิเวอร์พูลมันดีนะ
ใช่
โอเค
แล้วบูโน่ก็ไม่มีแล้วใจก็ไม่มี
เออจริงแล้วเจ็บบานแฮร์รี่แม็กควายตัวแบกก็เจ็บอีก
เซนเตอร์ก็ไม่เหลือ
แฮร์รี่แม็กควายก็ไม่อยู่
แล้วเด็กก็ไม่รู้จะขึ้นมาได้ไหม
นั่นน่ะเด็ก
แต่ก็ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่อันนี้ไอ้พลังเด็ก
วิกฤตอาจจะมีฮีโร่
ยูไนเต็ดอ่ะชอบพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต
ใช่
อ่ะคุณแชมป์แดงเดือดว่าไงมั้ง
ก็ไม่น่ารอด
เออ
ถึงแพ้ไงก็ไม่น่ารอด
แพ้ไงก็ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
อืม
เพราะทั้งหลังทั้งกลางแถมมีโกเหนียวด้วย
ขอโกเราเหรอ
โก เอซันเอซัน สามหนึ่งนั่น
เสียงน้ำเสียงเราดีใจนะเลย
ดีใจ
ทั้งที่แม่งแพ้หนึ่งสามนะ
เราก็
โอเคแพ้นะบุกไปแพ้หนึ่งสาม
แพ้หนึ่งสาม
อ่ะอ่ะแดงเดือดพูดมาเร็วๆเวลาน้อยเร็วเดี๋ยวแบตแบตหมด แดงเดือดลิเวอร์พูลเจอแมนยูวันอาทิตย์นี้ห้าทุ่มครึ่งแล้วก็มีงานของของเราด้วยก็ไปเจอเราได้
ใช่
นะใครที่มีบัตรมีตั๋วแล้วก็มาเจอกันแล้วไปอาบน้ำมาไงทำไมเหนื่อยน้ำเนิ้มเปียกเต็มตัวหมด
เล่นมาโหเล่นเยอะมากเลยเมื่อกี้เจ็ดนาที
โอ้โห เหมือนมึงวิ่งมาเจ็ดเดือน อ่ะเป็นไงแดงเดือดพูดไป
ผมว่ามันเหนื่อย
อ๋อมาถึงลิเวอร์พูลแมนยู
ไม่กูเนี่ย เหนื่อยมากเลย ว่าไงฮะ
อ่าแดงเดือดว่าไป
ในมุมของแฟนลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งครั้งรู้สึกว่ามั่นใจว่า
ไม่มีปัญหา เออ
มีโอกาสสูงกว่าแต่ว่า
คือ ดีดูดีกว่าใช้คำนี้อืม
อืมแต่แดงเดือดทุกปีแต่ไหนแต่ไรนิกมักจะพูดอย่างเงี้ยในช่องเสมอว่า
อืม จ้ะ
ลิเวอร์พูลเป็นรองแมนยูเยอะมากยุคที่นะยุคนั้นน่ะยุคเซอร์อเล็กอะ
จ้ะ อืมจ้ะ
แต่แบบพอเวลาเจอกันอะมันมีพลังพิเศษ
มันก็เอาง่ายๆว่าผลงานก่อนหน้านั้นไม่นับ
เออ
นับกันตรงนี้เลยหน้างาน
มันมีความเป็นบิ๊กแมตช์จริงๆ
เออเออ
แต่คราวนี้ไอ้รอบนี้ที่รู้สึกมั่นใจขึ้นอ่ะคือก่อนหน้านี้ฝีเท้าคุณภาพตัวผู้เล่นอาจจะเป็นรองแต่รู้สึกว่าใจไม่เคยเป็นรอง
เออ อืม จ้ะ อ่า
มันเลยอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลในยุคนั้นนะที่ดูเป็นรองเนี่ยสู้ได้
อ่าเข้าใจเออมุมนี้ดี
แต่รอบนี้รู้สึกว่าแมนยูมีปัญหาเรื่องใจพอสมควรตัดสินจากเกมที่เจอบาเยิร์นน่ะ
อืม ใช่
นั่นไม่ใช่ทรงทีมที่เล่นเพื่อชัยชนะแบบอาจจะเป็นแนวทางของเทนฮากเขานะว่าไม่ได้แต่สุดท้ายมันแบบมันเป็นแนวทางที่เขาเลือกผิดอะแล้วนึกว่าแนวทางนี้มันไม่ค่อยปลุกใจเท่าไหร่การบุกมาเยือนแอนฟิลด์เนาะ
ต้อง อืม อืม
แล้วพอมันเป็นแดงเดือดอะเขาไม่สนหรอกแมนยูฟอร์มดีไม่ดี
อืม ถูก
แต่ว่าแฟนบอลในแอนฟิลด์รวมถึงนักเตะมันอย่างของลิเวอร์พูล
มันเร่งเร้า
มันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างต่ำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว่าอืม
ฉลองอัฒจันทร์ใหม่ด้วยนะ
อ่าเสร็จแล้ว
เพิ่มนะไออีกฝั่งนึงเสร็จแล้วเรียบร้อยจะจุเป็นห้าหมื่นเจ็ด
โอ้ช่วยออกไปตั้งเยอะ
เท่าไหร่อ่ะ
สามพันห้ามั้งไปซื้อกระเบื้องเขาสามแผ่นก่อนได้ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ ไม่มีกูเขาก็สร้างเสร็จ
<laughs> เผลอๆเขาไม่ได้ใช้เงินส่วนของมึงด้วย
ไม่ใช่ด้วย
<laughs> สามพันห้าเขากันไว้
เอา เอาไปจ่ายค่าอาหารกลางวันได้ครึ่งมื้อด้วยของคนงานทั้งหมด
เออ
อย่างตอนที่ปีก่อนอะเจ็ดศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ เจ็ดศูนย์ใช่
ยังรู้สึกกลัวแมนยูมากกว่าตอนนี้เลย
เอาจริงเหรอแปลแปลว่าเท่ากับว่าอย่างนี้นะทุกครั้งนิกจะหวั่นใจอยู่พอสมควร
ใช่ถ้าเอาตอนนั้นนะ หวั่นเพราะว่าลิเวอร์พูลเคยเป็นรอง
อ่าแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ว่าไม่หวั่นใจแต่หวั่นใจน้อยลง
แล้ว อ่า น้อยที่สุดครั้งหนึ่งตั้งแต่ดูมาเลย
เออเออใช้คำนี้ได้
เออมันแอนฟิลด์ด้วย
อ่ะฟันธงมา
สามศูนย์ แล้วกันนี่ขอไม่ต้องยิงแบบบ้าคลั่งแต่ว่าขอ
สามศูนย์นะ อืม
clean sheet
โอเค
เพราะว่าพ่อหมีควรจะมีรางวัลอะไรอย่างนี้ซะหน่อยแล้วก็
เออ
ถ้าเลือกได้นะหนึ่งใน
อืม
สามศูนย์อ่ะขอให้มีอาริซง assist สักลูก
อ๋อจะได้แบบเพิ่มความมั่นใจด้วยเพราะว่าเพราะว่าเขาเคยทำได้ไงเขาเคยทำได้
เออมันแบบ ใช่มันเหมือน นึกว่าความมั่นใจไม่ต้องแล้วเหมือนเป็นรางวัลที่แบบนึกออกว่าเป็นรางวัลที่แบบเจ๋งๆรางวัลหนึ่งอ่ะเพิ่มเติมมากกว่าสามแต้ม
เออเออ เออเพราะว่าเพราะว่าประตูประตูกว่าจะ assist ได้เนี่ยมันน้อยนะนะนี่คือถือว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่น่ารักที่สุดคนหนึ่งที่เจเคยรู้จักแล้วก็พูดอะไรก็ว่าไปตามเนื้อผ้า
อ่าใช่ใช่
ใช้คำนี้นะยกเว้นอย่างเดียวคือเรื่องที่ที่ที่เราไปเที่ยวเนี่ยที่เราไม่รักครอบครัวตรงเนี้ยก็ไม่เป็นไรถือว่ามันก็ปรับปรุงกันได้
ไม่ นี่ผมตบปากได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมไปเที่ยวแต่ผมก็รักครอบครัวได้ ถูกไหม
อ๋อเออว่ะมันก็
แล้วกูไม่ปฏิเสธเรื่องเที่ยววะเออกูปฏิเสธเรื่องนี้ทำไมวะ
เออ เออ กูกูฟังแล้วกูเอ๊ะมึงจะมึงจะตบปากกูเรื่องอะไรวะเนี่ย ตบปากตัวเองดีกว่าได้เยอะ
ใช่ใช่แทนที่จะปฏิเสธเรื่องเที่ยวครับ
สเปคนักบอลที่เราชอบเล่นลงสนามด้วยเนี่ยคือประมาณไหน
คือสเปคผมผมชัดเจนแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อืมอืม
ใครก็ได้ที่ยอมผมนั่นคือสเปคผมเลย
ใครนักฟุตบอลคนไหนก็ได้
อ๋อนักบอลเหรออ๋อนักบอล
เออนักฟุตบอล นักฟุตบอลคนไหนก็ได้ที่รับเงินมาเดินสายให้เราถูกไหม
ชอบหมวยมึน
อ่าอันนี้อันนี้ใครเป็นคนจำกัดความให้คุณ
อย่ายิ้มเลย คุณ
ไอ้เหี้ยหมวยมึงกูก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเออเออ
เออ เออทีนี้เชื่อยังเพราะว่าที่ผ่านมาที่เห็นมาตลอดเนี่ยเป็นแบบนี้
เห็นจากไหนเห็นจากไหน
ฮะ เวลาเราดูรูปในไอจีกันไง
อ่า
อ่าแล้วเวลาเราจะกดไลค์เราไม่กดไลค์ไงอันตรายเสี่ยงเกินไปเรากดอย่างนี้
ไม่ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้เมื่อก่อนเคยไลฟ์อย่าว่าแต่ไลฟ์ยุคแม่งมียุคนึงอ่ะไอ้ยุคที่ไลฟ์สดพอเรากดเข้าไปแม่งขึ้นนิกร
เออ เออ
watching ไอ้เหี้ยตอนนั้นใครไม่รู้อะยุคนั้นอะแม่ง
<laughs> ใช่ไม่ได้ไม่ได้ เออ
cap ส่งมาเต็มเลยเหี้ยโคตรอายเลยแบบหืม
ไม่ได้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  เออก็เราเราทำได้แค่สมมติดูดูมือถือไลฟ์ไลฟ์อากาศ
เวลา แม่งรอบนั้นหาตรงไหนรู้ไหมแกเขินอัดดาวแม่งเลย
เออ อ๋อสนับสนุนสนับสนุน
เนี่ย ไหนพวกมึงรู้นะเออทำมันใจใหญ่อัดดาวแม่งเลยพันดวง
เออ เออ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 แล้วที่ที่ไอ้ว่าเรามีลิงก์ที่เราเข้าไปดูเว็บโป๊แล้วคนดูเห็นนี่มันเรื่องจริงไหม
เป็นการ เรื่องจริงมันยังมีคลิปอยู่เลย
เออเหรอ
ในในช่องอะ ยังมีคลิปอยู่เลยมันเป็น
ทำไมคุณไม่รู้จักการเคลียร์เบราว์เซอร์อย่างเงี้ย
คือเอาตรงๆเลยนะไม่ได้ดูบ่อย
อืม
แต่ถามว่าดูไหมดู
อ๋อ เออดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังแต่หลังๆดูเสียตังค์เนี่ย
ใช่ ดูไม่เสียตังค์โคตรเก่า อะไรนะ
โอ แอล เอฟ อะใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
อืม
อ้าวชอบอะไรก็อุดหนุนนะ
อ๋อ
มันง่ายๆเลย
สนับสนุนสนับสนุน
เดี๋ยวเขาเลิกทำขึ้นมาทำไง
เออก็จริงนะเปล่าเปลี่ยวนะทีนี้นะ
เออ คือเราซีเรียสเรื่องลิขสิทธิ์อยู่แล้ว
อ่า
งาน OnlyFans ก็ถือเป็นหนึ่งในลิขสิทธิ์นะครับผมก็ใครมีลายแทงดีๆอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมจะไป
ดีมาก ดีมากดีมาก ก็เม้นมาใต้คลิป
subscription ให้
แล้วก็เม้นมาเนี่ยก็แท็กเอ็นอาร์สปอร์ตด้วยเดี๋ยวเขาจะได้เข้าไปอ่านถูก
โอ้ใช่ ใช่ใช่อันนี้จะขอบคุณมากเลยเพราะว่าผมผมมีหลักสูตรผมผมใช้เขาเรียกว่าขั้นตอนการ rotation
เออ นั่นก็คือ
step ผมดีมากเลยนะ
อืม
คือผมอยากติดตามเยอะแต่ว่าถ้าติดตามตลอดทั้งหมดมันไม่ไหว
อ่า
ผมจะสลับเดือนผมจะแบ่งเป็นสองชุดสมมุติผมติดตามอยู่ยี่สิบช่อง
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ อ่า
ผมจะ subscription
โอ้โหยี่สิบช่องนี้ออกออกแนวหนักเลยนะ
โอ้โหก็มันวันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอะ
ไอ้หลังๆหลังๆที่คลิปมาเย็นมาค่ำนี่คืออย่างนี้ตลอด
นั่งนั่งดู OnlyFans นี่แหละแล้วก็ไปซื้อรูปเขาเพิ่มด้วยเวลาเขา inbox มาถามอะไม่เคยปฏิเสธเขาเลย
อ๋อ โอเคโอ้แล้วไปเรื่องจริงด้วยประเด็นอ่ะ
แม่งมาเป็นรูปล็อกกุญแจเขียนเก้าเหรียญเนี่ยเราก็เหี้ยนึกว่าเก้าบาทไอ้สัตว์
อืม ไหนสามร้อย
แม่งตัดที่สามร้อย แล้วมั่นใจป่ะ
ฮะ อาถามเจ๊บ้างใช่ไหมเออเพราะว่ายังไม่มีใครถามอันนี้เดี๋ยวปิดที่เจ๊แล้วกันเชื่อว่ายูไนเต็ดสู้ไม่ได้ใช้คำนี้แล้วกัน
อ่า อืม
อันนี้ไม่ได้ออกตัวนะแต่เราว่าไปตามเนื้อผ้าเจ๊ว่าสู้ไม่ได้สภาพจิตใจสภาพทีมบรรยากาศทุกอย่างลิเวอร์พูลตอนนี้มันเหมือน
อืม
เหมือนอยู่ในจุดที่ถ้าพูดตรงๆนะ ถ้ามึงเป็นศัตรูกูอ่ะ
อืม
กูต้องเอาให้มึงยอมกูให้ได้ คือให้มันศิโรราบกันไปเลยอ่ะนึกออกไหมเหมือนฤดูกาลที่เจ็ดศูนย์ก่อนนั้นห้าศูนย์สี่ศูนย์อย่างเงี้ย
อืม
สกอร์คิดว่าใกล้ๆนี้คือสามศูนย์
แต่
สามศูนย์สี่ศูนย์ประมาณนี้
นึกว่ารอบเจ็ดศูนย์น่ะมันไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลจะเอาอย่างเดียวนะแต่เหมือนแมนยูตอนนั้นน่ะแบบเขาเรียกว่าไงเทนฮากเขาไม่ถอยอ่ะแต่
อืมแมนยูไม่เอาด้วย ใช่ใช่พอไม่ถอยมันก็โดนไง
แต่ แต่นักเตะแม่งถอยอ่ะ
ใช่ใช่มันลังเลไงมันสับสนไงแต่เชื่อว่าครั้งนี้จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแบบสบายๆสามศูนย์แล้วแล้วจะมีการแบบเขาเรียกอะไรดึงอ่ะ
เออ อืม
ไม่ไม่ได้ดึงเชงอะไรนะหมายถึงว่าเล่นเล่นตามแทคติกตัวเองให้แบบ
อ่า ให้แบบปิดเกมปิดเกมแล้วก็
ให้มันอ่าปิดเกมให้มันให้มันเหนือไปเลยอะไรเงี้ย
เหมือนให้แบบ control ได้ทุกอย่างอย่างเห็นได้ชัด
ถูกต้องถูกต้องให้มันแบบเขาเรียก dominate แบบครบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมันจะเป็นแบบไหนได้บ้างที่เด็กผีอย่างเจ๊จะรู้สึกว่าเฮียแม่งไม่ใช่ละทรมานเกินไปละมันต้องจบแบบไหน
ถ้าใน ในมุมเจก็คือสามศูนย์ สี่ศูนย์นี่ก็หนักแล้วแล้วคือแล้วคือสู้ไม่ได้อะนิกเชื่อไหมบอลสามศูนย์
รับไม่ได้แล้ว
สี่ศูนย์กับบอลเจ็ดศูนย์มันต่างกันนะ
ถ้าสู้อืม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 
ถ้าสู้อะ นึกออกไหมอันนี้อันนี้ keyword คือถ้าสู้นะ
อืมอืมอืม
เออแต่ก่อนหน้านี้สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แม่งไม่สู้ไง
อืม
คือพยายามจะสู้แต่สู้เหมือนเหมือนแบบคน กระปิดกระปอยอ่ะ
เออเออ
ก็เลยยิ่งเละยิ่งเละยิ่งเละไง
ซึ่งพักหลังมันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
มันน่าจะเกิดขึ้นอ่ะ
ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะบอกไม่ถูก
แต่ก็ไม่มีใครรู้นะว่าแมนยูเวอร์ชันที่ไม่มีบรูโน่
นั่นน่ะสิแล้วไม่มีแรชฟอร์ดด้วยไม่มีมาร์ซิยาลไม่มีมักวายด้วย
ไม่ไม่
เจ็บหมด
มันไม่ได้แค่ป่วยเหรอ
ต้องเช็คฟิต
แรชฟอร์ด
ต้องเช็คฟิตคือถ้าลงก็เข็นอะ
จะมีครั้งหนึ่งยุคเจอหลาดตอเรส
อ่า
ลิเวอร์พูลแมนยูตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเป็นยุคอ่ะถ้าใครใครเคยได้ยินจะรู้ว่าแม่งมียุคหนึ่งตัวแบกลิเวอร์พูลมีอยู่แค่สองคน
อ่า ใช่
เจอหลาดตอเรสแล้วมีเกมหนึ่งอ่ะแดงเดือดไม่มีสองคนนี้
เออ
วันนั้นจำได้เลยเดิร์กเขาซูโซ่ล็อบบี้คีน
อ่าใช่
เชี่ยสู้โคตรมัน
ใช่
ไม่รู้ว่าจะช่วยปลุกใจได้หรือเปล่าไงแต่ว่าวันนั้นลิเวอร์พูลก็แพ้นะจำได้
ใช่ ใช่ อ่าใช่คือเรื่องนี้เจว่าถ้าอย่างทีมอื่นอ่ะมัน happy ได้กับการแพ้
อืม
ยูไนเต็ดก็เป็นแบบนั้นได้เพียงแต่ว่าหลังๆเวลาแพ้แพ้แบบไม่ตู้อ่ะ
หนึ่งศูนย์แล้วไหลหอ
อย่างนิวคาสเซิลเนี่ยคนบอกโอ้โหแบบสูสีไว้แพ้ศูนย์หนึ่ง
อืม
ไปดูเกมในดิ
อืม
สู้เขาไม่ได้
อ่า
สู้เขาไม่ได้แล้วพอสู้ไม่ได้ปั๊บมันก็ไม่สู้ไง
อืม
นึกออกไหมอันนี้สำคัญคือสู้ก่อนสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่สู้ไม่ได้แล้วมึงไม่สู้
อันนี้พูดถึงเกมที่แมนยูแพ้นิวคาสเซิล
ใช่แล้วมันพอมันต่อมาจากนั้นอ่ะแพ้บอร์นมัธแพ้บาเยิร์นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเหมือนที่นิกพูดอ่ะพอโดนปั๊บแม่งยุบ
แม่งแล้วหลังเกมบาเยิร์นนะเทนฮากบอกโอ้เขาเล่นดี
ใช่
ผมภูมิใจ
เนี่ยแหละ ธาตุไฟแตกนิก
เขาเหมือนคนสูญเสียความมั่นใจไปแล้วเขาไม่ใช่คนเดิม
ธาตุไฟแตกพูดอะไรก็ไม่รู้แบบพูดไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ยคือมึงไม่มีโอกาสยิงบาเยิร์นเลยอ่ะ
ห้าครั้งตรงกรอบครั้งเดียวลูกชอ
ตรงกรอบครั้งเดียวแล้วมึงบอกมึงเล่นดีตลก
นั่นแหละ ในวันนั้นนี่ก็บ่นเรื่องนี้แบบเฮ้ยคุณเป็นแมนยูอ่ะคือเข้าใจว่ายุคนี้แมนยูอาจจะไม่ดีบาเยิร์นแม่งโหดแต่คุณจะวางตัวให้พอใจกับการ
ไม่ได้
แพ้บาเยิร์นหนึ่งศูนย์
นี่ซึ่งเรื่องนี้พอเจพูดอ่ะคนไม่เข้าใจเว้ยคนถามว่าจะเอาขนาดไหนไม่ได้คุณจะมี mindset แบบนี้ไม่ได้
อืม
ถ้าคุณเป็นทีมระดับอ่ะยกตัวอย่างชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเบอร์ลี่
อืม
อ่ะอย่างเบอร์ลี่ถ้าคุณแพ้ศูนย์หนึ่งเฮ้ยเราเล่นดีแล้วเว้ย
อืม
เราพยายามต่อไป
พอได้
แต่กับแมนยูไนเต็ดคุณบอกว่าเฮ้ยคุณเล่นดีแล้วกับการแพ้ศูนย์หนึ่ง
ไอ้เหี้ยปีนี้ลุ้นตกสมมติปีนี้หนีตกชั้นนะปีหน้าก็ต้องมาลุ้นแชมป์ถ้าเป็นแมนยูอ่ะ
เออ
มันเป็น attitude ดี เอ็น เอ สโมสรทุกทีมใหญ่แหละครับ
ใช่ใช่ใช่ดูดูอยู่อ่ะเป็นบางช่วงเจ๊วูบหลับไปนะ
เออ
นี่ยอมรับเลยจากใจเลย
เมาดิ
นิดหน่อยเฮ้ยไม่มีไม่ได้กินเอออ่ะนั่นก็คือเรื่องของแดงเดือดกันไปนะจ๊ะก็ตามนี้
สรุปสามศูนย์เท่ากัน
ทีนี้ สามศูนย์เท่ากันท้ายหน่อยกับศาลาธรรมศพลีกของเราซึ่งตอนนี้นี่ดูนะนี่นักฟุตบอลนี่เต็มไปหมดเลยนะเดินสายมาเดินเช้าเดินบ่ายมานะเออนี่นะก็ปิดลีกด้วยวันนี้
ใช่ครับ
ที่เราเตะกันแล้วเดี๋ยวสัปดาห์สัปดาห์ถัดไปเราก็จะไปฉลองรางวัล The Best of the Year กัน
คือใช้คำว่าเป็นไอ้นี่เจ๊เราอ่าเป็นเขาเรียกว่าไง
อ่า รางวัล
เบรกหนีหนาวครับไม่หลังจากนี้จะเบรกหนีหนาวแล้วก็มาต่อกันที่ฤดูกาลหน้า
อ่า อ่า อ่าก็คือหลังปีใหม่
หลังปีใหม่
ว่ากัน
ใช่ครับ
แจกรางวัลด้วยรางวัลอะไรชื่อรางวัลอะไรที่คุณพูดไปนั้นอ่ะ
มันรางวัล of the Year ของศาลาธรรมศพลีกเนี่ยเรามีรางวัลทั้งหมด
อ่า
ยี่สิบสี่ สาขา
โอเค
เราผุดมา ยี่สิบแจ๊บเพิ่มมาอีกสี่ยี่สิบสี่
อ่า อ่า
สาขานักเตะแม่งมีไม่ถึง
โอเค
สี่สิบคน
เออซึ่ง
ไอ้เหี้ยเกินครึ่งลีกแม่งได้รางวัลไปแล้ว
ซึ่งเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้แหละ
ใช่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 
ผมเอารางวัลให้ตัวเองหนึ่งอัน
อ่าเหรอ
ใช่
ใช่เอาวันนั้นเอาเอาเหี้ยนี่เข้าสภาแม่งตั้งบอกพี่แล้วผมอันนี้ผมไม่ชิงเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุดท้ายแม่งเลือกตั้งขึ้นมาหนึ่งรางวัล
เออ เอาจนได้
ให้ตัวเอง
เอาจนได้เอออ่ะก็ฝากติดตามมาได้ที่แจ๊บสปอร์ต เอช ดี หกเก้า
เออฝากด้วย
กับศาลาธรรมศพลีกของเรา
นี่นี่นักเตะยืมตัว
ครับมันบอกฝากด้วยครับอยู่บน
โอ้โหมันอยู่ข้างบนดูดิถ่ายข้างบนโอ้โหทุ่มเทสุดๆเออ
เรียกว่าทุ่มเท ชื่ออะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
แจ๊บสปอร์ต เอช ดี หกเก้า
ชื่อช่องมีหกเก้าไม่น่าเป็นช่องบอล
มันเหมือนเมื่อก่อนนี้มี True Sport เอช ดี สาม อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักเตะนี่เราเหมือนเล่นบอลทวีปอันนี้เขาก็โยกมาเตะจากวัชรพล
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อวัชวัชรพลวัชรพลพรีเมียร์ลีกเขาข้ามมาสู่
นี่เป็นลีกอะไรพรีเมียร์ลีกวัชรพลเหรออันนี้
สายไหมลีกสายไหมลีก
อ๋อสายไหมลีกแล้วสายไหม
ก็ไม่รู้เพราะตื่นเที่ยง
อันนั้นสายครับ
อ่าอันนั้นสายอันนั้นสาย
นักเตะบ้าเลยล่าสุดนี่พักเขาเรียกว่าไงนะลงสนามไม่ได้ประมาณเดือนกว่าๆ
ใช่
โดนงูฉก แล้วเรื่องจริงด้วยตัวนี้เลย
พอโดนพอโดนงูฉกหายเสร็จปุ๊บลงไปอีกสองสามนัดแก้วแตกใส่มืออีก
โอ้โห
แล้วทุกอย่างนี่เกี่ยวกับเรื่องเบียร์เบียร์เหล้าเหล้าหมดเลย
คนขี้เมาคนนึงแหละ
ใช่ใช่นิสัยเหมือนเราเลยเหมือนเราเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนล่าสุดชวนแล้ว
ชวนไปกินเหล้า
ชวนไปกินเหล้าที่บ้านบอกว่าเจ๊ก็บอกโอ้ยบ้านไกลสายไหมพระรามสองไม่เป็นไรมีห้องมาให้แล้ว
โอ้เตรียมมาให้ด้วย
เตรียมพร้อมอีก ก็คิดอยู่
กูดูบอลมาไม่เคยเจอนักเตะเจ็บเพราะโดนงูฉก คนแรก
ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บแปลกๆอำนวยยางสีก็โดนงูฉก
เมียเขา เมียเขาไล่เขาออกไปเช็ควาล์วน้ำ
เช็ควาล์วน้ำจะซ่อมก๊อกน้ำ
กดลงไปแถววาล์วน้ำแล้วเขาก็รู้สึกเจ็บทันใดนั้นเขาพบงูเขียวหางไหม
เฮ้ยงูเขียวหางแหบ งูเขียวใช่ไหมงูเขียวอะไร
งูเขียวงูเขียวงูเขียวอะไร
เขียวเข้ม
ไม่ใช่สิหางไหมเดี๋ยวเออเขาไม่ได้กำหนดที่สีเขียว
นึกว่างูเขียวสะท้อนแสง ตามนี้ก็ลุ้นกันให้สนุกกับแดงเดือดนะจ๊ะแล้วก็ฝากติดตามด้วยเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ก็จะมีคลิปของเอนาด้วยนะเป็น react เป็นอะไรแล้วก็หลังเกมแดงเดือดบรรยากาศในงานด้วย
อาจจะไม่ใช่วันจันทร์อาจจะไม่ใช่วัน
อังคารอังคาร
เพราะว่าแฮงแน่นอนอ่าบอลบอลเตะคืนวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
เช้าวันจันทร์จนถึงบ่ายสามแฮง
โอเค
ใช่แล้วก็หกโมงเย็นเดี๋ยวกลับไปไลฟ์สดที่ช่องด้วย
อ่าตามนี้ตามนี้
ครับวันนี้ศุกร์นี้มันมีนี่ด้วยอ่าจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ศุกร์หรือจันทร์
จันทร์
วันจันทร์
เมื่อกี้พูดอะไร
ศุกร์
เออจันทร์
วันจันทร์ครับ
ก็บอกเย็นวันจันทร์ศุกร์นี้มันมีนี่ด้วยเออจันทร์
วันจันทร์ครับ
ก็บอกเย็นวันจันทร์ก็ก็บ้าเปล่าพูดอยู่ว่าเย็นวันจันทร์คนจะไปพูดถึงวันศุกร์ทำไม
ศุกร์หรือจันทร์
วันนี้ศุกร์นี้มันมีนี่ด้วย
วันนี้ศุกร์วันนี้ศุกร์วันนี้ศุกร์
จันทร์จันทร์จันทร์
พี่กายพี่กายฝากขยี้ตะกี้หน่อยนะ
ไม่ถ้าใช่ก็ผิดไงไอ้กายอย่า กายอย่าทำอย่างนั้น ทุกวันนี้พูดผิดเยอะแล้ว
คิดคิดว่าตัดลงไหมล่ะ
ไม่เหลือ
โอเคตามนี้ขอบคุณนิกรด้วยอ่ะตามนี้ลุ้นกันแดงเดือดขอให้มีความสุขกับแดงเดือดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามทุกช่องทางจะดำด้านหน้านะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะอ่ะลาไปพร้อมกันสาม สอง หนึ่ง
ไปเว้ย
สามศูนย์
สองสองสี่ศูนย์
ห้าศูนย์
สามศูนย์
แมนยูห้าศูนย์
แมนยูชนะ
แพ้
แมนยูแพ้สี่ศูนย์
น่าจะเกินน่าจะเกินเจ็ด
แมนยูแพ้สี่ศูนย์
จบ สามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองศูนย์
สาม
สามหนึ่งแล้วกันครับ
เสมอสองสอง
สองศูนย์แล้วกัน
หงชนะแค่หนึ่งศูนย์ก็พอสาม
สามหนึ่งแล้วกัน
สามศูนย์แล้วกัน
สามศูนย์
แมนยูชนะสองศูนย์